สวัสดีครับผม อยู่กับนพรัตน์ฟาร์มเช่นเคยนะครับผม มื้อนี้ครับผมจะพาพี่น้องมาหาปลานะครับ ใส่ด่างไว้ ถ้าไปเบิ่งนำกันครับผม ว่าสิได้หลายบ่ บรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ แดดสิฮ้อนจักหน่อยนะครับ จากหนาวก็สิเริ่มฮ้อนแล้วนะครับผม หาปลาไปก้อยกินเช้านะครับผม ถ้าไปรอลุ้นนำกันครับผม ว่าสิได้บ่ได้ ก็ขอขอบคุณที่เอฟซีเข้ามาเบิ่งนะครับผม ขอบคุณกำลังใจที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ ไปเบิ่งนำกันครับ ว่าสิได้ปลาบ่ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับผม นี่ครับ มันกำลังกู้ด่างนะครับ นี่ครับผม โอ้ พี่น้องเบิ่งครับ เบิ่งครับปลา ได้เยอะไหมครับตาไทย โอ้ เบิ่งพี่น้องปลา เบิ่งปลานำเพิ่นนะครับ มีปลาตะเพียน ปลานิลนะครับ โอ้ พี่น้องเบิ่งนะ เอาได้ปะ เดี๋ยว ไม่ถึง ลงตรงนั้นได้ไหม ได้ไหม ขึ้นบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ตรงนั้นได้ไหมครับ นี่ได้ โอ้ หาหม่องลงเอาปลาก่อนครับพี่น้อง นี่ครับผม อึ๊บ โอ้ เบิ่ง โอ้ พุ้นครับผมปลา พอได้กินอยู่ครับผม เทปลาให้เพิ่นก่อนครับ โอ้ โอ้ ปล่อย ไม่เป็นไร โอ้ ครับ เบิ่งปลาครับ อันตาไทย นี่ครับ บรรยากาศยามมื้อเช้า หาปลาไปกินข้าวเช้านำกันครับผม เมนูมื้อนี้นะสิแม่นก้อยปลา ต้มปลา นี่ครับ เบิ่งครับพี่น้อง มีปลานิลนะครับ ปลานิล ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนแม่งามๆ นะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าก็อยากฮ้อนอยู่ เบิ่งรอบๆ ข้างครับ ไปครับ ผมพาพี่น้องย่างไปทางสวน ทางหม่องสิเฮ็ดกินพุ้นละครับผม
เอาปลาสูตรอีกตัวนึง
นี่พี่น้อง ได้อีกแล้วครับ ปลาอะไรครับเนี่ย
ปลาสูตร
โอ้ ปลาสูตรพี่น้อง
ปลาสูตรไซส์ใหญ่
ปลาสูตรตัวใหญ่ด้วยนะครับ
ไปแล้ว
โอ้ย หลุด อยู่ไหม
อยู่ อยู่
โอ้ อยู่ อยู่ เอาออกให้หมดเลยปลาสูตรเนี่ย โอ้ ตัวใหญ่แล้วพี่น้อง ปลานี่
สูตรนี่ไซส์ใหญ่
กินปลาน้อยสุดคู่ได้เลยปลาตัวนี้ครับ อ้าย โอ้ ไปพี่น้อง ได้ลาบแล้วครับ ได้ก้อยแล้ว ไป ผมพาไปเบิ่งว่าสิมีสิเฮ็ดหยัง เมนูมื้อนี้ สิก้อย สิต้ม สิเฮ็ดแบบใด ไปเบิ่งนำกันครับผม เอาละครับผม นี่แหละครับ ปลาที่หาได้นะครับ ปลานิล ปลาตะเพียนนะครับ อันนี้ไว้ถ้าเอียบหนึ่งนะครับ นี่ปลานิล
แซวดีๆ ว่าเว้า เว้าแต่เรื่องมาก
อันนี้สิเฮ็ดหยังกินครับแม่
ต้มส้ม
ต้มส้ม
ต้มส้มใส่มดแดง
โอ้ นี่แหละ ของแนวแซ่บภาคอีสานนะครับ ต้มปลา ก้อยปลานะครับ นี่ปลานิล ต้มส้ม ตำบักหุ่ง ก้อยปลาเข้าไปครับ โอ้ย บรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ เฮ็ดหยังล่ะแม่ยง
ฝาน
ข่า
ข่า
ฝานข่าใส่หม้อต้มปลา
สิต้มปลานิลนะครับ ต้มปลานิล ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งเฮิมพร้อมเด้ ใส่บักกอก โอ้ย เข้าไป โอ้ มดแดงก็กัด นี่แหละครับ บรรยากาศอยู่บ้านเฮา ภาคอีสาน สิหากินจั่งซี้แหละครับ เอา ถ้าไปเบิ่งช่วงแล้วพุ้นล่ะครับ แล้วสิเฮ็ดหาขึ้นสู่กันกินพุ้นล่ะครับผม โอ้ย ตำบักหุ่ง นี่ละเชฟเฮาพี่น้อง มาทานอยู่แล้วตำบักหุ่ง
พุ้นน่ะ ปลาพอไทยเอามาพุ้นหลายกะดอก
เบิ่งครับ ตำบักหุ่ง
เนี่ย นั่น นั่น เห็นไหม
ไปเบิ่งปลาเพิ่น เพิ่นได้ขึ้นมาอีกกระสอบหนึ่งพี่น้อง
อยู่ในถังถุงปลา
โอ้ ปลา
ปลาเอเล่
ปลาตะเพียนครับ ตัวใหญ่ ใช่ล่ะ ใส่ปลา มีส่ำนี้บ่แม่
พี่เต็มกะละมังอยู่พี่ พุ่นโตปลา เบิ่งดูพุ่นน่ะ
เบิ่งพี่น้องปลา โอ้ย ปลาตะเพียนแม่ใหญ่ บั้งคั่วละหนึ่งบาดนี้ นี่แม่ครัว พ่อครัว เบิ่งปลาครับ พุ่นน่ะ ต้มปลา โอ้ พุ่นน่ะ ต้มปลาใส่มดแดงครับ มากินข้าวเช้านำกันเด้อครับ
หำไปเอาซ้ำอยู่โต๊ะพุ่นมาให้แม่แน่ลูก ไปแม่สิเอาปลาใส่ไว้
ทำได้
ซ้ำอยู่โต๊ะมันแม่น่ะ โต๊ะอันโต๊ะบักม่วงพุ่นน่ะ
บรรยากาศอยู่ที่สวนนะครับ อยู่ในสวน อยู่สวนที่ผมอยู่นี่แหละครับผม แดดอยากฮ้อนแล้วเดี๋ยวนี้ ไปครับ ไปเบิ่งนำกัน มีหยังเมนูมื้อนี้
เออ เอามานี่แหละนะ วางไว้ข้างๆ สิเอาปลาใส่มา
นี่ครับ ตำบักหุ่งใส่บักกอกพุ่นเด้ พุ่นน่ะ มาทาน
หาเบิ่ง หาเบิ่ง บ่เห็นไปเอาอยู่
ตำบักหุ่งต้มปลานิลนะครับ ใส่มดแดงพร้อม มาครับ มากินข้าวเช้านำกันบัดนี้ครับผม โอ้ย ปลา มา มา มากินข้าวเช้านำกันครับผม
ต้มข้าวเจ้ากิน
กินข้าวเช้า
กิน
อ๋อ ไว้หั่นละสิ
บรรยากาศยามมื้อเช้านี่แหละครับ อบอุ่นดี ครอบครัวอบอุ่นธรรมดาแหละครับ
แม่
กินข้าวเช้า
เอาของเขา พุ่นของข้าวเจ้ากิน เอา คือสิเหนียวแท้ ไปสั่นไปให้โลดสิให้
เอาละครับ ผมกินข้าวก่อนบาดนี้ หิวข้าวแล้ว มาพี่น้อง มากินนำกันเด้อ
ซ้อนคบกันบ่